สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ อุดรธานี นุ้ยไปไหนอะ
เข้าน้ำ
นี่เราแก๊งเราเหมือนเดิม5 คน
อ้วกไปหนึ่ง
มีคนล่วงคนหนึ่ง เพิ่งลงจากเครื่องบินมา
เมื่อกี้ไปปล่อยในห้องน้ำเสียงอย่างดัง
เสียงยังดัง อันนุ้ยสวัสดีหน่อย นุ้ยมาแล้วนี่ครับ1 2 3 4อีกคนหนึ่ง อ้วกอยู่ในห้องน้ำ เราจะไปไหนกันต่อวันนี้เรามาบ้านเฟิร์สนะเฟิร์สเราจะไป กินเลยปะ
ไปกินเจ๊ไก่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ๊ไก่ร้านดัง
เจ๊ไก่นะ
ไม่ไกลเดี๋ยวพ่อโทรมาแล้ว
เค เดี๋ยวเราไปกินเจ๊ไก่เลยรอ ไอ้ยิ้มกัน ไอ้ยิ้มอ้วก เป็นไงบ้างครับ
คนที่ห้า
เป็นไงบ้างครับ
เฉียบ
จำคนนี้ได้ไหมที่มันตดอยู่ในโรงแรม ดูสภาพดิเป็นไงบ้าง
เฮีย
ไป
วันนี้เราก็มาที่ อุดร มันจะบังไหมเนี่ย มันก็ต้องบังสิโอ้โห
อุ้ยมีก้อยไข่มดแดงด้วยนะ
ลองไหมล่ะ ก้อยเหรอ
เออ ก้อยไข่มดแดงเอาไหม
มาที่อุดรวันนี้เราก็มากินส้มตำ
อะไรนะคะ มีใช่ไหม
ลงจากเครื่องมาแล้วก็มากินส้มตำที่ร้าน
มันสุก ไหมหรือยังไง
เจ๊ไก่
ก้อยคืออะไร
คาร์เนชั่น
ก้อยก็คือเหมือนใส่
<laughs> ป้ายมันเป็นป้ายคาร์เนชั่นนะแต่เป็นร้านส้มตำเจ๊ไก่
ข้าวคั่วเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนลาบอย่างเงี้ยแต่มันจะแล้วปกติมันต้องกินสุกหรือว่ากินดิบ
อันนี้ก็เป็นการเจรจาในการสั่งอาหารอยู่
อะไรนะ กินดิบเหรอ
เฮ้ย
ลองไหมอยากรู้อ่ะ
คิดอยู่ว่าจะกินดิบหรือกินสุกดีไข่มันแดงอ่ะ
กินสุกเหอะ
มันต้องกินสุกหรือกินดิบอร่อยกว่ากัน
ต้องกินสุกสิ
กินสุกเหอะ
เอาสุกครึ่งหนึ่งดิบครึ่งหนึ่งได้ไหม
จริงเหรอ
แต่ไม่กล้ากินดิบอ่ะ
เอาสุกก็ได้
ฮะมาดูว่า เฮ้ยจะสั่งอะไรมาบ้างเฮ้ยอะไรที่น่ากินมาก
พอ
<laughs>
เออ
มาแล้วครับอาหาร
หวานหวาน
อันดับแรกเลยจะมากินหมูยอ
เอาน้ำเปล่าหรือว่าน้ำโค้ก
เอาน้ำเปล่าปวดหรือปวดท้อง
พี่ไก่น้ำอะไร
เปล่า
แกถ่ายตอนกูกินบ้างดิ
หมูยออร่อย
อืม
หมูยอส้มตำอะไรอ่ะ
แกถ่ายตอนกูกิน
ปูปลาร้าเหรอ
ปูปลาร้าอันนี้คืออะไรตำกุ้งสด
กูจะกินแบบเชฟอ่ะ
นี่น้ำนะ
ครับผม
บอกน้องถ่ายเขาตอนกินเขาจะกินแบบเชฟ
ต้องมือแบบนี้
อุ้ยเนี่ยร่วง ยิ้ม
ส้มตำเย็น
อืม
อันไหน
โอ้โหเผ็ด
เจโด
<laughs> ร้อง ไอ้เหี้ย
ลองกุ้ง
มันเย็นตอนแรกมันเหมือนไม่เผ็ดนะ
นี่
ไอ้เหี้ยเผ็ดชิบหาย
สะใจว่ะ
อืมโห
เฮ้ยคำ เมื่อกี้ไม่มีพริกเลยนะ
คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ตำกุ้งสดบายเชฟยิ้ม
ต้องซื้อนมแล้วแหละ เผ็ด
เด็ดปะ
ต้องเอานมให้กูแล้วแหละ
ไม่ได้เหรอ อร่อยครับอร่อยครับ สวัสดี
อร่อยหมูยออร่อย เฮ้ยยังไม่ได้ลองเห็ดเลย
ไก่
มันกินยังไง
แต่จริงๆนะเธอ
มันต้องมีไม้จิ้มฟันว่ะ
เนี่ย
โหป้ามาให้ไม้ไม้เดียว ใจร้าย
ไหนกินหอยไหม
อืมปล่อยกินอ่ะ
ยากว่ะ
ไข่ก็มาจ้า
ใครจะกินหอย มีไม้จิ้มฟันเปล่าวะ อ่ะ จิ้ม
จิ๋วมาก
เออส้มตำอร่อยนะ
อืม
เด็ดไหม
มะละกอเย็นนะ
โคตรชอบกินอ่ะ เออจิ้มฟันกินง่ายกว่า อย่ากินหมดนะกินแค่หัว
เอา
มันมีขี้ไงข้างหลัง
ไงบ้างครับยิ้ม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเด็ดเลย
วิธีการกินหอยจุ๊บ
อืม
บิดเออนั่นแหละ
นี่เราก็จะแกะแล้วก็จุ๊บ เขี่ยเข้าไปจิ้มเข้าไปปึ๊บ นะก็จะเป็นอย่างนี้
ปกติดูดหรือว่าจิ้มก่อน
อืมน้ำจิ้มอร่อยดีว่ะ
แล้วก็แบ่งขี้เนี่ยส่วนขี้นะเราจะไม่กินนะแล้วก็
เราต้องห้ามกินใช่
ปาด
เออ
นี้แล้วก็จิ้ม ก็จะอยู่
เพื่อ
เชฟ
อร่อยนี่
<laughs>
ไข่มดแดงจ้า
นุ้ยลองเลย
ไข่มดแดงนะจ๊ะ
อืมน่ากิน
แบบนี้
นี่ไข่มดแดงครับ
ใช่ไหม
แตกในปากปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เหมือนลาบ
เป็นไงอ่ะ
อืม
ชิมมั่ง
อืมอร่อย
อืม
อร่อย
ฝากติดตามช่องอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าช่องอะไรครับ
ยิ้มลำใหญ่ครับผม
เ
อย่าลืมติดตามกันด้วย
เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ แล้วบ้านจะพาเราไปไหนต่อ
เสร็จแล้วเข้าบ้านไปก่อนแล้วก็ไปคาเฟ่
อ้าว
อ๋อ
เอาเข้าบ้านก่อนหรือไปคาเฟ่ก่อน
บ้านก่อนเหรอ
ไปคาเฟ่เลยไหมเรา
เออจะได้นอน
10 โลเอง
ไปบ้านนาคาเฟ่ใกล้ๆ
เฮ้ยเสร็จแล้วก็ไปกินของหวานนู่น
โอเค
ถ่ายพวกอะไร
นี่เรามาถึงแล้วครับ
เรามาถึงร้านบ้านนาคาเฟ่ครับ
บ้านนา
จังหวัดอุดรธานี น่ารักมากร้าน กาแฟ
พวกเรารออยู่ข้างในแล้ว
ชิลๆ ใช่ สั่งเค้กรอ
Welcome
ไปดูเค้กกันดีกว่า เขาบอกว่าเค้กอร่อยร้านนี้
โอ้เข้ามาแล้วร่มรื่นเลยซุ้มไผ่
มีบ้านอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะต่างจังหวัด มันเหมือนจะร้อนนะแต่มันไม่ร้อน ไอ้ตรง
ก็ ร้อนแหละ
นู้นร้อนกว่าแต่ถึงถ้าเทียบ
มันพุ ถ้าหน้าฝนนี่คงจะชุ่มฉ่ำ
มากเลย
ตรงนี้คือสั่งเค้กตรงนี้
อยากได้บ้านแบบนี้ บ้านแค่นี้ก็โอเคแล้วนะเกี่ยว
เดี๋ยวไปดูว่าพวกเขาสั่งอะไรบ้าง สั่งไปแล้ว ข้างในก็จะเป็นโรงเหมือนโกดังอะ โกดังให้นั่ง ชิวๆมีเพลงเสียงน้ำ ปรอยๆโอ้เย็นไป เดินเข้ามา เค้กเต็มโต๊ะเลยฮะ
ออกมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
นี่เราเพิ่งกินข้าวมาเนี่ย
แล้วเพิ่งไปส้มตำมา มาแล้ว
เอ้าเขียนอะไรก็ห้องร้อนเหรอ
ไหนมีเค้กอะไรมั่ง
อ้าวแกเขียนร้อนไปเหรอ
แนะนำหน่อย
สวยจ้ะ
ไม่รู้
อะไรนะ
วงเย็นไหม
วงข้างหน้าเออแกวง
สวยที่
เอาละ
ข้างหน้า
สวย
กาแฟ
ข้างหน้า
จ้ะ
มามั่วแล้ว
คือร้อนอันที่สองเย็นแล้วหลังปั่น
เรียบร้อยแล้วกาแฟร้อนมาก็กินมาเถอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยผิดพลาด
อุ้ยชามะนาว
กาแฟเลมอน
ร้อนร้อน
ชามะยาว แต่ว่าเป็นชาสั้นเค้กอะไรมั่งแนะนำหน่อย
เอาหน่อย อุ้ยอันนี้น่ากิน
Red Forest
อันนี้สวยว่ะ
อ่าเย็นอร่อย
เออ
ฝั่งนู้นสวย
อันนี้อ่ะ
Cherry Tart
เชอรี่
อันนี้อ่ะ
เค้กมะพร้าวอันนี้แหละน้อย
มะพร้าว โอ้ยนี่ก็สวย
อ่า ทาร์ตกุหลาบลิ้นจี่
เย
อื้ ม
ขอชิมก่อนนะ
กินได้เลยปะ
ใส่
เอาเลยกินเลย
เย้
ขอกินมะพร้าว
ถัดไป
เฮ้ยอยากกินเนี้ย
อยากกินเนี่ยเอาดิเดี๋ยวเลยอ่ะ
กินเลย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 
อืมเอาไว้หอมมาก
ขอมะพร้าวก่อนเถอะ
ยิ้มเร็ว
มันตัดยังไงอ่ะอ๋อ
ไปเถอะ
เฮ้ยกด เอ๊ะแม่ถ่ายไหม
อืมเขาจะโดน
อืม
เอาโซ
อืม
หูดีไหม
อันนี้อร่อยอ่ะมันมีความเปรี้ยว
ดูมะพร้าว
มะพร้าวดีว่ะ
อืม
บอกแล้วร้านนี้อร่อยจริง
อืมมะพร้าวอร่อย
มันเป็นครีมชีส อืมอืม
อันนี้ตัดเลี่ยนอันนี้ตัดเลี่ยน
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
ยิ้มขอทิชชู่หน่อยครับ
สูตรนี้อร่อยว่ะ
ทาร์ต
เออมันไม่เลี่ยนอ่ะมันพอ
มึงมะพร้าว
ไม่มันมีช็อกโกแลตหวานแล้วไอ้นี่มันเป็นครีมชีส
แข็งแข็ง
กู I love มะพร้าวอ่ะ
มันเปรี้ยวๆเออ
มะพร้าวชิมดิ
โอ้
มันก็เป็นแบบช็อกโกแลต
อื้อหือกลิ่นกุหลาบออกจมูกเลย
อันนี้เป็นไง
ดี
มะพร้าว
ดี
บอกแล้วร้านนี้โอเคมะพร้าวให้อันดับหนึ่งเลยกูอ่ะ
นี่มันลิ้นจี่เหรอ
อืม
ใช่ปะ
อืมมะพร้าว work ว่ะ
เดอะฝรั่งแล้วสด
อืมผม
กินเชอรี่เลยปะ
ลิ้นจี่
อุ้ยเยี่ยมมะพร้าว work สัตว์
กูบอกแล้วว่าร้านนี้น้ำมะพร้าวอร่อยจริง
กินเชอรี่แล้วนะ
นี่เหมือนเราไม่ได้กินอะไรกันมานะ
อืมพี่ไก่
ไง
แม่ดูนี่
ดูลิ้นจี่ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
บับเขาให้ นี่
ลิ้นจี่เป็นไงอ่ะ
เชอรี่มองไม่เห็นมันมืดนะโอเค
นี่
นะ
มาบเขาให้
แต่เค็ม
เสิร์ฟมะพร้าวหน่อย
มึงมันไม่หวาน
ร้านนี้นี่คือเบอร์หนึ่งในใจเลยถ้ามะพร้าวนะ
มะพร้าวนี่อร่อย
มาบเขาให้
อืมอร่อย
อืม
ขอมั่ง
ให้คนละลูกพอดีเนี่ย
อร่อยมาก
อืม
เสิร์ชเชอรี่
ไม่กินอ่ะ กินไม่เป็น
เสิร์ชตัดติดแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวกูเอาโควต้าเสิร์ฟเองนะ
เอาเลยจ้ะ
ยิ้มไม่กินเค้กกูเอาเซอร์ใต้ยิ้มเอง
มันเชอรี่อร่อย
พี่ยิ้มไม่กินอะไรเหรอ กุหลาบมันกินได้ไหม
ไม่ถนัดเรื่องหวาน
ช่างถ่ายรูปครับ
มาได้ไหม
เฮ้ยมึงกินเข้าไปหมดเลยหรือว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมดเลย
แยกขวด
ปรับไม่เป็นแล้วมันดำว่ะไก่
ลิ้นจี่
ฮะ ทำไมมันดำวะ
อืมกุหลาบแบบอ๋อ
เขียวมาก
กุหลาบกุหลาบจ๋า
ดี
หอมมากอ่ะ
มาก
มันมืดอ่ะ
ขึ้นมาเลยอ่ะคำแรกที่
ชิมมา
อืม
วันนี้เราเข้าที่พักแล้วครับเรามาพักอยู่ที่บ้านเฟิร์ส แล้วเราก็กำลังจะออกไป ที่หนองประจักษ์ ที่เป็นแลนด์มาร์คของอุดรนะ วันนี้เราไป กินส้มตำเจ๊ไก่
อืม
<laughs> อะไรอีกวะ ไอ้
กินคาเฟ่บ้านนาโอเค
บ้านนาคาเฟ่แล้วก็มาที่พักแต่เราจะพักผ่อนกันแต่เราไปหนองประจักษ์ก่อน ไปเลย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 มาลอยไปเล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 ย ไปเลยไปเลยไปเลยจอดตรงนี้จากนี้ดูดิขึ้นมา นู่นเดี๋ยวไปนู่น